สวัสดีครับ ฟังสบายกับอาจารย์นิดนะครับ วันนี้จะพูดเรื่อง ปล่อยวางอย่างพระอริยะ ไม่นานหนอกายนี้จักนอนทับแผ่นดิน ร่างกายนี้ปราศจากวิญญาณที่ถอดที่ถูกทอดทิ้งแล้ว ราวกับต้นไม้ไม่มีประโยชน์อะไร การเดินทางในสังสารวัฏเป็นการเดินทางที่ยาวไกล ยากที่ใครๆจะหาเบื้องต้น ท่ามกลางและเบื้องปลายได้ ไม่รู้ว่าเดินทางมาถึงจุดไหนแล้ว ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วหรือยัง ก็ไม่มีใครทราบ ท่านใช้คำว่า เวียนวน เพราะไม่รู้ว่าจะไปสิ้นสุดตรงไหน ต้องเกิดแล้วตาย ตายแล้วเกิด วนเวียนอยู่อย่างนี้นับภพนับชาติไม่ถ้วน ที่เป็นเช่นนี้เพราะชีวิตยังไม่พบที่พึ่งที่ยึดที่เกาะอย่างแท้จริง ไม่มีหลักของชีวิต จึงต้องลอยคว้างอยู่ในทะเลแห่งความทุกข์ มองหาฝั่งแห่งความสุขไม่เจอ แต่ถ้าใครเข้าถึงพระธรรม มีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่ง ชีวิตก็จะพบกับความสุข ความปลอดภัย ไม่ต้องเสียเวลากับเรื่องไร้สาระ มุ่งตรงสู่ปลายทางของชีวิต คืออายตนะนิพพาน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ในทุกตกนิกายธรรมบทว่า ไม่นานหนอกายนี้จักนอนทับแผ่นดิน ร่างกายนี้ปราศจากวิญญาณที่ถูกทอดทิ้งแล้ว ราวกับต้นไม้ไม่มีประโยชน์อะไร สังขารร่างกายที่เราอาศัยใช้ในการสร้างบารมีในโลกนี้ ประกอบไปด้วยมหาภูตรูปสี่คือธาตุดิน น้ำ ไฟ ลม ธาตุทั้งสี่นี้ ก่อเกิดเป็นรูปกาย และมีอากาศธาตุทำให้สามารถหายใจได้เคลื่อนไหวได้ มีวิญญาณธาตุทำให้สามารถรับรู้รับทราบ มีความรู้สึกนึกคิด สำหรับธาตุดินที่มีอยู่ในตัวของเรานี้ มีลักษณะ แข็งแข็ง เป็นของหยาบ ที่สามารถมองเห็นได้ด้วยตาเนื้อ ไม่ว่าจะเป็นผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เนื้อ เอ็น กระดูก เยื่อในกระดูก ม้ามหัวใจ ตับ กระเพาะอาหาร ไต ปอด ลำไส้ใหญ่ ลำไส้เล็ก อาหารใหม่ อาหารเก่า สิ่งเหล่านี้ท่านเรียกว่าเป็น ปฐวีธาตุ อาโปธาตุเป็นของเหลว เอิบอาบ มีลักษณะซึมซาบไปมาได้ ซึ่งก็คือ น้ำดีเสมหะ น้ำหนอง เลือด เหงื่อ มันข้น น้ำมัน น้ำตา น้ำลาย น้ำมูด ไขข้อ น้ำมูด ส่วนเตโชธาตุ มีลักษณะเป็นของร้อน ให้ความอบอุ่นต่อร่างกาย ช่วยเผาผลาญอาหารที่รับประทานไปแล้ว ให้ย่อยสลายได้ และประการสุดท้ายคือวายโยธาตุ เป็นรูปอาศัยซึ่ง พัดไปมาได้ เช่น ลมพัดขึ้นบน พัดลมพัดลงเบื้องล่าง ลมหายใจเข้าออก นี่คือลักษณะการงานของมหาภูตรูปสี่ ที่ทำให้สังขาร ร่างกายของเราดำรงอยู่ได้ นอกจากนี้ ยังมีอากาศธาตุ ที่อยู่ระหว่างธาตุต่างๆของร่างกาย และวิญญาณธาตุมีลักษณะรู้อารมณ์ ถ้าหากธาตุเหล่านี้ ไม่สมดุลกัน ขันธ์ห้า ก็ดำรงอยู่ไม่ได้ มีอันต้องแตกสลายไป ขันธ์ห้าก็คือสังขารร่างกายของเรานั่นเอง ประกอบไปด้วยนามและรูป ส่วนที่เป็นรูปคือ ธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ ที่ประชุมกันเป็นก้อนกาย ภาษาบาลี ท่านใช้คำว่า รูปัตลักษณะ ลักขณัง คือลักษณะที่เสื่อมสลายไปตามกาลเวลา ในส่วนของนามคือความรู้สึก เป็นสุขหรือทุกข์ ที่เกิดขึ้นทางกาย หรือรู้สึกเฉยๆ ไม่สุขไม่ทุกข์ ท่านเรียกว่าเวทนา มีลักษณะเสวยอารมณ์ตามความจำ ได้หมายรู้ จำรูป รส กลิ่น เสียง สัมผัส ตามอารมณ์ที่เกิดขึ้นทางใจได้ ท่านเรียกว่าสัญญา สังขารคือการ ปรุงแต่งจิต ที่เป็นส่วนดีเรียกว่า กุศล ที่เป็นส่วนไม่ดี ท่านเรียกว่าอกุศล หรือเป็นกลางๆท่านเรียกว่า อัพยากตา ความรู้สึกนึกคิดที่เกิดจากอายตนะภายใน กับอายตนะภายนอกกระทบกัน ไม่ว่า จะเป็นเห็นรูปด้วยตา ฟังเสียงด้วยหู ซึ่งส่งผลให้เกิดความรู้แจ้ง ทางอารมณ์ต่างๆเหล่านั้น ท่านเรียกว่าวิญญาณ เพราะฉะนั้น เมื่อพูดถึงรูปนามขันธ์ห้าคือ รูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณนั่นเองขันธ์ห้านี้ พระพุทธองค์ตรัสว่าไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และเป็นอนัตตา เพราะมีการเกิดขึ้นตั้งอยู่และเสื่อมสลายไปตามกาลเวลา มีทุกข์มาก เพราะเป็นรังของโรคทั้งหลาย ต้องดูแลรักษากันตลอดเวลา บางคนเกิดมาร่ำรวยมหาศาล แต่มีร่างกายไม่แข็งแรง ต้องเสียเวลามาดูแลรักษา หมดเงินทองไปมากมาย เพื่อรักษา สรีระยนต์นี้ให้คงอยู่ต่อไป ขันธ์ห้านี้จึงเป็นอนัตตา เพราะไม่อยู่ในบังคับบัญชา และไม่ใช่ตัวตนที่แท้จริงของเรา พระบรมศาสดาจึงทรงสอน ไม่ให้ไปยึดมั่นถือมั่น แต่ให้ดูแลรักษาขันธ์ห้าไว้ให้ดี เพื่อจะได้มีอายุขัยยืนยาว สามารถสร้างบารมีไปนานๆ มีเรื่องเกิดขึ้นในสมัยพุทธกาลคือ มีกุลบุตรท่านหนึ่งออกบวชอุทิศชีวิตในพระพุทธศาสนา ได้ฉายาว่า พระติสสะเถระ มีอยู่วันหนึ่ง โรคร้ายเกิดขึ้นในสรีระของท่านตุ่มเล็กๆ เท่าเม็ดผักกาดได้ผุดขึ้นมาที่ผิวหนัง เนื่องจากกรรมเก่าของท่านตามมาทัน ต่อมาตุ่มนั้นโตขึ้นเรื่อยๆ ขนาดประมาณเท่าเมล็ดถั่วเขียว แล้วโตเท่าเมล็ดถั่วดำ ใหญ่โตขึ้นเท่าเมล็ดกระเบา เท่าผลมะขามป้อม สุดท้ายก็โตเท่ากับผลมะตูม จากนั้นก็แตกออกมีเลือดและหนอง ไหลเยิ้มไปทั่วร่างกาย ร่างกายของท่านมีแผลเวอะหวะไปทั่ว ส่งกลิ่นเหม็นรุนแรง ท่านต้องทนทุกข์ทรมานมาก เพื่อนสหธรรมิกไม่กล้าเข้าใกล้ เท่านั้นยังไม่พอ กระดูกของท่าน ได้แตกหัก ขยับเขยื้อนตัวไม่ได้ นอนจม น้ำเลือดน้ำหนองอยู่ในกุฏิตามลำพัง ผ้านุ่งและผ้าห่มเปรอะเปื้อนไปหมด นอนรอคอยวันตายอย่างน่าสงสาร พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเห็นท่านถูกพวก สัตถิวิหาร ริก ทอดทิ้ง ไม่มีที่พึ่งในยามยาก ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันไม่มีประมาณ จึงได้เสด็จออกจากพระคันธกุฎี ไปที่โรงไฟ ทรงต้มน้ำร้อนด้วยพระองค์เอง เอาผ้า มาซับให้เปียก แล้วเริ่มเช็ดตามร่างกายของพระติสสะ ซึ่งกำลังนอนอยู่ด้วยความหมดอาลัยในชีวิต พวกภิกษุทราบว่าพระบรมศาสดาเสด็จมา จึงกราบทูลขันอาสาจะช่วยกันทำ พระบรมศาสดา ทรงให้พวกภิกษุเปลื้องผ้าห่มของพระติสสะออก เอาไปขยำกับน้ำร้อน แล้วนำไปผึ่งแดด ส่วนพระพุทธองค์ ได้สรงน้ำ ให้พระติสสะ เมื่อห่มผ้าแห้ง ทรงช่วยให้พระนุ่งห่ม แล้วนำผ้าสบงจีวร ที่ท่านนุ่ง ไปซักแล้วผึ่งแดด จากนั้นก็เอาผืนใหม่ มาให้นุ่งห่ม พระบรมศาสดา ประทับอยู่ที่เหนือศีรษะของท่าน ตรัสให้เห็นทุกข์เห็นโทษของสังขารร่างกายนี้ว่า ร่างกายของเธอนี้ อยู่อีกไม่นาน เพราะ จะปราศจาก วิญญาณแล้ว หาอุปการะมิได้ อีกไม่นานต้องนอนบนแผ่นดิน เหมือนท่อนไม้ที่ไม่มีประโยชน์ พระเถระนอนฟังพระธรรมเทศนา ข่มความเจ็บปวดของร่างกาย ค่อยๆปล่อยใจตามกระแสเสียงของพระพุทธองค์ จนมีใจหยุดนิ่งเป็นอารมณ์เดียว พอถูกเสียนถูกส่วน ปฐมมรรค ก็เกิดขึ้นมาทันที เกิดความเย็นกายเย็นใจขึ้นมา เป็นครั้งแรก ที่ได้เห็นดวงสว่างปรากฏขึ้น มาตรงกลางกายนี้ ใสเป็นเพชรเป็นแก้ว ภาพบาปอกุศลกรรมอะไรต่างๆ ที่มารบกวนล้วนมาลายหายสูญไปหมด กุศลกรรมส่งผล ความดีที่เคยทำไว้มากมาย ก็เดิดได้เปิดช่องตอนนี้ เพราะว่าเมื่อใจหยุดแล้ว ดวงสว่างเกิดขึ้น จะเชื่อมโยงบุญเก่าที่เคยทำมาทั้งหมด เชื่อมต่อกับบุญใหม่ที่เกิดจากการบวช สนับสนุนให้หยุดนิ่งหนักเข้าไปอีก ท่านมีความสุขเพิ่มขึ้น กายเบาใจเบาใจ เพราะฉะนั้นเมื่อตรองตามกระแสพระธรรมเทศนาไป ใจหยุดนิ่ง จนบังเกิดเป็นดวงกลมใสขึ้นมา ใจท่านก็ตั้งมั่น มีความรู้สึกเกิดขึ้นมาเลยว่าชีวิตที่ผ่านมา เหมือนว่ายวนอยู่ในมหาสมุทร ที่มีภัยอันตรายรอบด้าน ภัยจากสัตว์ร้าย จากฝูงปลาต่างๆ ภัยจากคลื่นลม จะจมน้ำตายเมื่อไหร่ก็ไม่ทราบ เมื่อท่านเข้าถึงธรรมได้เห็นดวงปฐมมรรค เหมือนกับว่ายน้ำถึงฝั่งแล้ว พ้นจากพยันตรายทั้งมวล หายสะดุ้ง หายหวาดกลัว เมื่อขึ้นเกาะแล้ว ฝูงปลาร้าย สัตว์ร้ายต่างๆ ไม่สามารถทำอันตรายได้อีกต่อไป ท่านจึงมีความสุขเข้ามาแทนที่ เมื่อใจท่านหยุดอยู่ที่ตรงนี้ได้ มีความเบากายเบาใจ แม้ว่าสังขารร่างกายจะไม่เอื้ออำนวย ถูกพยาธิรุมเร้าให้ทรมาน แต่เมื่อได้ปล่อยใจตามพระธรรมเทศนา เห็นความไม่เที่ยงของสังขารร่างกายแล้ว ท่านก็ปล่อยวางเข้าสู่กายที่ละเอียดภายในไปตามลำดับ จนกระทั่งที่สุดท่านได้เข้าถึงกายธรรมอรหัต อันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับกายธรรมอรหัต ท่านก็ถอดกายต่างๆออกหมด ขันธ์ทั้งห้า ถอดออกหมด ไม่ติดอะไรเลย ถอดขันธ์ของกายมนุษย์ ขันธ์ของกายทิพย์ ขันธ์ของกายรูปพรหม ขันธ์ของกายอรูปพรหม สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ที่อยู่ในภพทั้งสามหลุดหมด เพราะเห็นสิ่งที่วิเศษกว่า มีความสุขกว่า คือธรรมกายนั่นเอง แต่เมื่อสังขารร่างกายทรงอยู่ไม่ได้ ท่านก็ทิ้งมันไป เอากายธรรมเข้าสู่อายตนะนิพพานในวันนั้นเอง เราทั้งหลายก็เช่นเดียวกัน ถ้าหากว่าอยากจะหลุดพ้นจากขันธ์ห้า อยากจะหลุดพ้นจากบาปกรรมทั้งหลาย ที่เราเคยพลั้งเผลอทำไปลงไป ตั้งแต่อดีตชาติก็ดี หรือกระทั่งในปัจจุบันนี้ก็ดี ทุกคนเคยพลั้งพลาดกันมาแล้วทั้งนั้น หากไม่อยากไปสู่อบาย อยากจะไปสู่ภพอันวิเศษ ไม่อยากเวียนว่ายตายเกิดอีก มีวิถีทางเดียวเท่านั้น ต้องทำใจให้หยุดนิ่ง แล้วหมั่นทำภาวนา สัมมาอรหังทุกๆวัน ชีวิตของเราทุกคนจะปลอดภัย ขึ้นมาสู่เกาะแห่งธรรม พ้นจากภัยพิบัติทั้งปวง พ้นจากภัยในอบายภูมิ ในภูมิภพอันวิเศษ เพราะฉะนั้น เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ให้หมั่นประพฤติปฏิบัติธรรม ฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ให้เข้าถึงพระธรรมภายในกันให้ได้ทุกๆคนครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เชิญติดตามคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ